เจ็ดเหตุผลที่ชอบประเทศไทย 1. คนไทยส่วนมากมีน้ำใจ และให้การช่วยเหลือคนทำอิดก่อนใครเวลาพบภัยพิบัติ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมเหมือนเคยเด้อ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ช่องทิดแสง Channel นั่นเองเนาะ ในคลิปวิดีโอนี้ทิดแสงจะมานำเสนอ 7 เหตุผลที่ทิดแสงชอบคนไทย ชอบประเทศไทย ชอบเมืองไทยเนาะ ว่า 7 เหตุผลนั้นจะมีหยังแด่ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทิดแสงแด่เด้อ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป Let's go เฮาไปเบิ่งนำกันว่า 7 เหตุผลที่ทิดแสงชอบประเทศไทยมีหยังแน่ 1. ภาษาเหมือนกัน บอกเลย ลาวไทยภาษาเป็นภาษาที่คล้ายคือกัน บ่จำเป็นต้องเฮียน บ่จำเป็นต้องไปหาคอร์สเฮียน บ่จำเป็นต้องหาตำราเฮียน ลาวพูดไทยเข้าใจ ไทยพูดลาวเข้าใจ แบบภาษาเหมือนกัน บอกง่ายๆคือไม่ต้องหาล่ามแปล แต่ก็ฟังกันรู้เรื่อง ก็ด้วยเหตุผลที่ภาษาเหมือนกันและคือกันหลาย เลยเฮ็ดให้ทิดแสงนี่มักประเทศไทย ก็คือในการอยากศึกษาหาความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย ก็มีแต่เพียงแต่เฮาพิมพ์ภาษาไทยค้นเข้าไป แล้วก็ต้องการรู้ข้อมูลประเภทใด เศรษฐกิจ การเมือง ข่าว เกษตรกร การปลูกฝัง วิถีชีวิตพี่น้องชาวไทยต่างๆ เฮาก็เพียงแต่พิมพ์เข้าไปแล้วเข้าไปฟัง บ่ว่าจะเป็นใน YouTube ในข่าว ในทีวี โทรภาพ อิหยังต่างๆนี่ก็สามารถเข้าไปแล้วก็ฟังได้เลย อยากไปเที่ยวประเทศไทย ก็คือสามารถข้ามไปได้เลยเนาะ บ่จำเป็นต้องไปเฮียนคอร์สภาษาหยัง ย้านบ่ได้ภาษานั่น บอกเลยว่า โอ้โห ลาวไทยนี่พูดกันแบบ โอ้โห เป๊ะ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  เหมือนกับแบบคนภาษาเดียวกัน เหมือนกับประเทศเดียวกันเลยเนาะ ในการไปเที่ยวไทยนี่ก็คือง่ายที่สุดเนาะ ไปเที่ยวประเทศอื่นก็คือประเทศจีน ญี่ปุ่น ฝรั่ง อังกฤษ เฮาจำเป็นต้องได้เฮียนภาษา ถ้าเฮาบ่ฮู้ภาษาในการไปเที่ยวประเทศเขา บอกเลยว่ามีพบความลำบากยุ่งยากหลาย 2 วัฒนธรรมคือกันเหมือนกันเนาะ วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมลาว ฮีต 12 คอง 14 ศาสนาพุทธ ลาวไทยในการถือความเชื่อถือ ฮีตคองประเพณีต่างๆ มีความที่ว่าคล้ายคือกันและเหมือนกันหลาย สิ่งที่เห็นชัดเจนและบ่งบอกว่าคล้ายคือกันหลายที่สุดนั่นก็คือศาสนา ประเทศลาวถือศาสนาพุทธ ทางฝั่งไทยถือศาสนาพุทธ บ่เป็นสาเหตุที่ว่าความเชื่อ ฮีตคองประเพณี วัฒนธรรมมันก็เลยมีความคล้ายคือกัน และ 3 อาหารคือกัน ประเทศลาว อาหารประเทศไทยนี่เกือบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และยอดฮิตก็คือ หนึ่ง ตำหมากหุ่งเนาะ ตำปลาร้า ตำมะละกอเนาะ ประเทศลาวว่าตำหมากหุ่ง ทางฝั่งไทยเอิ้นว่า
ส้มตำ
อาหารประเภทเฝอ ข้าวเปียก ก้อย ลาบ ซุป แกง แสงได้ไปเที่ยวในประเทศไทยครั้งแรกอยู่ที่เชียงรายเนาะ คือแถวเชียงของ ทิดแสงก็ได้ไปซิมอาหารอยู่ทางนั้น ก็คือหนึ่ง ข้าวผัด ข้าวขาหมู เฝอ ข้าวเปียก ยำทะเล
และส้มตำ
ชาติมันแบบคือกับประเทศลาวบ้านเฮาเมืองเฮาละ ที่ลาวเฮากินแบบใด ไปไทยเฮาก็สามารถกินแบบลาวได้ เพราะว่าอาหารอยู่ลาวมีแบบใด อยู่ประเทศไทยก็มีแบบนั้น แต่ว่ากรณีเฮาไปเที่ยวประเทศอื่น ประเทศจีน ประเทศฝรั่ง ประเทศอังกฤษ อเมริกา ญี่ปุ่น บอกเลยอาหารแตกต่างจากลาวเลย แตกต่างจากฝั่งไทยเลย บอกเลยว่าถ้าผู้ใดที่เลือกอาหาร เบื่ออาหารอีหยังประมาณนี้ ไปเที่ยวประเทศอื่นในการกินการอยู่อาจจะพบความลำบาก แต่ว่าถ้าไปเที่ยวไทยก็คืออาหารการกินแบบคือกับประเทศลาวเลย อยากกินอีหยังก็สั่งมา บอกเลยอาหารคือกับบ้านเฮาเมืองเฮาเลย นี่ก็แบบสบายปากสบายท้องเนาะ สี่ สายแดนติดกัน เนี่ยเป็นหนึ่งเหตุผลที่ว่ามักประเทศไทยคือสายแดนติดกัน ใกล้กันเนาะ บอกเลยว่าลาวไทยนี่สายแดนแบบใกล้กัน ติดกัน ชิดกันมากเลยเนาะ ในการอยากไปเที่ยวประเทศไทย อยากไปเล่นประเทศไทยก็สามารถข้ามไปได้เลย บอกเลยว่ามีความสะดวกสบายหลาย บ่ไกลจากประเทศอื่นเนาะ คือประเทศอื่นต้องได้ขี่ยนต์ ขี่ข้ามน้ำข้ามเฮือไป ต่อรถต่อหยังไป แต่ว่าประเทศลาวเนี่ยเพียงแต่ข้ามขัวมิตรภาพลาวไทย ข้ามขัวลาวไทยไปน้อยหนึ่ง 10-20 นาทีก็ถึงประเทศไทยแล้วเนาะ ในการไปท่องเที่ยวบ่ ในการไปหลิ้นประเทศไทยเนาะ ไปฮับชม ไปเยี่ยมชมประเทศไทย สายแดนติดกันนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มักประเทศไทยก็คือ และข้อดีการที่มีสายแดนติดกันก็คือ เฮ็ดให้เฮาประหยัดงบในการไปท่องเที่ยว บอกเลยประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ก็มีภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลางเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ทิดแสงก็ได้วางแผนไว้แล้วเนาะว่าอีกจักมื้อหนึ่งถ้าว่ามีโอกาสจะไปเที่ยวประเทศไทยแต่ละจังหวัดเนาะให้ได้เนาะ การไปเที่ยวประเทศอื่นๆต้องได้ใช้จ่ายหลายเนาะ ก็คือไปเที่ยวคือญี่ปุ่น ฝรั่งบ่ อเมริกา หยังประมาณนี้ ต้องใช้ในการค่าใช้จ่ายหลาย แพงเนาะ บุคคลที่ธรรมดาเจ้าข้อยเนาะ ชาวไร่ชาวนาชาวสวน อยากจะไปท่องเที่ยวนี่บอกเลยว่าไปบ่ได้เนาะ เพราะว่างบบ่พอนั่นเอง แต่ว่าตรงกันข้ามประเทศไทยพี่น้อง บอกเลยว่ามีงบน้อยๆ นี่ 1,000 บาท 2,000 บาทนี่ก็สามารถไปเที่ยวประเทศไทยได้เนาะ เพราะว่าประเทศไทยอยู่ใกล้ๆ นี่เนาะ ข้ามขัวมิตรภาพอิหยังไป ค่ารถก็บ่แพงเนาะ สามารถไปเยี่ยมประเทศไทยได้เลย นี่คือเฮ็ดให้คนลาวสามารถเข้าถึงประเทศไทยในการท่องเที่ยวไทย หรือไปเยี่ยมชมประเทศไทยได้ง่าย แตกต่างจากประเทศอื่นๆ ที่ว่าอยู่ห่างไกลสอกหลีกจากประเทศลาว ในการจะไปท่องเที่ยวต้องใช้งบหลาย มีแต่ผู้ที่ว่าค่อนข้างฐานะดีจึงสามารถไปท่องเที่ยว ไปเที่ยวชมได้ ห้า ก็คือใช้สินค้าไทย ทิดแสงนี่ส่วนมาก ส่วนหลายใช้แต่สินค้าไทยเนาะ ประเทศลาวของพวกเฮาก็นำสินค้าไทยเข้ามาในประเทศนี่หลายที่สุด ประมาณอย่างต่ำ 80% เนาะ ที่นำใช้สินค้าไทย และทิดแสงก็มักในการใช้สินค้าไทย บอกเลยว่าเป็นสินค้าหนึ่ง ทิดแสงไว้วางใจและให้ความเชื่อมั่นต่อสินค้า ถ้าว่าตัวนี้เป็นแบรนด์ไทยอิหยัง ทิดแสงจะบ่ลังเลในการซื้อเลย เพราะว่าราคามันก็บ่แพงเนาะ คนลาวเฮาก็สามารถเข้าถึงแล้วก็จับต้องได้ และที่สำคัญก็คือมีคุณภาพอีก บอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มเนาะ ราคาถูก มีคุณภาพ กุ้มโดน ใช้ดี และเหตุผลที่ 6 ชอบสื่อไทยเนาะ ที่นำแสดงแบบตรงไปตรงมาเนาะ ก็คือบ่ว่าจะเป็นข่าวไทย ทีวีไทย กับเหตุการณ์บ้านเมือง สื่อต่างๆ ในประเทศไทยเนาะ บอกเลยว่า อันดับ 1 ก็คือไว ว่องไวเนาะ ทันเหตุการณ์ ถ้ามีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นเล็กน้อย บอกเลยว่าสื่อออกมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แต่ละช่องออกมา บ่ว่าจะเป็นทางยูทูบ ทางทีวี ทางข่าวสาร บอกเลยว่าทันเหตุการณ์เรื่องราวเนาะ และที่สำคัญก็คือสามารถออกมาสื่อ ออกมาเว้าความจริงแบบตรงไปตรงมาเนาะ ก็คือยกตัวอย่างเนาะ คือกรณีว่าเฮือนหลังหนึ่งเนาะ มีคนเอาอันไฟไปจูด ไฟไหม้เนาะ และสื่อไทยเพิ่นก็ออกมาเว้าตามนั้นเลย ก็คือ ในวันนี้มีขโมยโจรนะ เอาไฟไปจูดเฮือนไหม้เนาะ จะบ่ออกมาว่าไฟฟ้าลัดวงจรในเฮือนหลังนี้ ต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายด้วย อิหยังต่างๆ นี่ จะบ่แม่นแนวนั้น บอกเลยว่าสื่อไทยความจริงคือความจริง ความจริงต้องมาก่อนทุกอย่างเนาะ และเหตุผลที่ 7 เหตุผลสุดท้ายเป็นเหตุผลที่ทิดแสงมักที่สุด นั่นก็คือ คนไทยส่วนมากเป็นคนที่มีน้ำใจ ให้การช่วยเหลือ อุดหนุน เกื้อกูล มีความเมตตาสูง โดยเฉพาะเห็นคนที่ว่ากำลังตกทุกข์ได้ยาก ลำบากกรากกรำบ่ พบอุบัติเหตุต่างๆ นี่ คนไทยจะเป็นคนแรกที่จะปรากฏตัว และก็พากันให้การช่วยเหลือเนาะ เห็นคนตกทุกข์ได้ยากบ่ พบอุบัติเหตุบ่ ครอบครัวมันแบบ ยากจนอีหยังต่างๆนี่ บ่แม่นยากจนมาจากที่ว่าขี้คร้านมักง่าย นอนอยู่เฮือนแล้วว่าทุกข์ยาก แต่ว่ามาเกิดมาจากเหตุปัจจัยอื่น สุขภาพเป็นพยาธิบ่ ต่างๆ นานาประการที่ว่าบ่สามารถเหื่อใส่แฮง ก็คือร่างกายพิการบ่ หรือไทยเป็นหนึ่งในนั้นที่ว่ายื่นมือขึ้นมาช่วยเหลือ แล้วก็จูงให้เฮาไปถึงฝั่งฝัน แล้วก็ยูทูบในประเทศลาวหลายๆ ช่องเลยเนาะ ที่เฮ็ดในลักษณะแบบเป็นสะพานบุญ ผู้สปอนเซอร์อุดหนุนช่วยเหลืออันดับต้นๆ อันดับหนึ่ง นั่นก็คือประเทศไทยเนาะ พี่น้องชาวไทย และคนไทยคือคนทำอิดให้การช่วยเหลือก่อนใคร เวลาพบภัยพิบัติ หรือว่ามีภัยทางธรรมชาติบ่ เหตุการณ์ที่ว่าผ่านมาคือเขื่อนแตกบ่ น้ำท่วมบ่ เกิดลมพายุพัดต่างๆ นี่ ประเทศที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยไวที่สุดนั่นก็คือประเทศไทย และท้ายที่สุดสุดท้ายนี้ ทิดแสงก็ต้องขอขอบคุณขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ FC ที่ให้การอุดหนุนช่วยเหลือ เบิ่งคลิปวิดีโอทิดแสงมาแต่ต้นจนจบ แล้วก็ให้การซัพพอร์ต กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตลอดมา ก็ต้องขอขอบใจหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ทิดแสงก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ พบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ทิดแสงขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ